ครับมื้อนี้พามาเบิ่งต้นโจดครับ นี่นะครับโจดฝนตกแล้ว ต้นไม้ที่เผาก็จะเป็นหน่อโจด บงขึ้นมาครับบ่แม่น หน่อไม้นะครับนี่มันคือหน่อโจดนี่นะครับ แล้วก็มาแกะเป็นน้อยๆ ต้องเผาป่าซะก่อนจั่งสิมีโจดครับ ป่าก็ต้องเป็นป่าเพกพร้อมที่เป็นหน่อไม้น้อยๆข้างใน นิยมเอาไปเฮ็ดกิน หน่อโจด
ฝุ่นยาวแล้วฝุ่นไหม
ก็สิปงขึ้นมา
เรียกหาหมองมันหลายๆก็
นี่นะครับต้นเพกให้เบิ่งบรรยากาศต้นเพก
เขาไม่
นี่นะครับป่าเพก มีการล้อมหัวให้พร้อมเด้ห้ามเก็บป่าของกันพร้อมเด้ นี่ครับมันก็สิเกิดขึ้นมาสิเป็นหน่อ โจดครับ อยากที่ถามว่าโจดมันคืออะไร ก็คือหน่อไม้ที่ หน่อไม้เพกครับเผาไฟแล้วเกิด เวลาฝนตก หน่อใหญ่ๆก็มีเลย นี่ครับหน่อใหญ่ๆเลย แล้วค่อยไปแกะไปปอกเป็นหน่อไม้น้อยๆเอาไปแกง นี่ก็คือหน่อโจดหน่อไม้โจดครับตอนมันคือต้นเพก เพกป่า บรรยากาศเดี๋ยวถ้าเห็นคนเก็บได้หลายๆเดี๋ยวสิเบิ่งเขาเจ้าเก็บเขาเจ้ามาเก็บแต่เด็กๆครับ ถ้าหันบ่เผาป่าก็บ่มี บ่ได้กิน นี่ครับนั่งเก็บนั่งค่อยๆเก็บไป เขาเจ้าเก็บสิเอาหน่อใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับวิธีการเก็บโจด ไผ่เบิ่งดอกแคป่า ครับต้น เต็มดินอยู่มันไปเก็บ นี่นะครับแค่ป่าแค่ฝอย นี่ถ้าบ่เก็บโจดมันใหญ่ๆขึ้นมามันก็สิเป็นนี่แหละครับใบเพก เป็นหกหก ฮอยคนมาเก็บแล้ว แค่ปลาแค่ไฟ นี่นะครับถ้าปล่อยมันใหญ่ขึ้นมาก็จะมีเป็นใบคือกอไผ่ ไม่โจด เนี่ยท่านบ่ไผ่ถ้าบ่ได้เผาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ต้นเพก อีสานบางหม่องบ่มีกินครับย้อนบ่มีป่าแล้ว ครับเถียนอใหญ่แล้วครับ ชมบรรยากาศหน่อโจดใหญ่ ครับสองหน่อ นี่ครับ โจด ป่าเพก ของมั่วเลย นี่นะครับเราไม่โจด ไปปอกไว้ที่นี่แกง มาเห็นคนเก็บผ่านมานะครับเห็นที่เขาเบิ่งเขาเจ้าได้หลายบ่ แม่มักซื้อไปแกงไปนึ่งก็ได้ครับไปหมกมื้อนั้น ซื้อไปหมกน้ำแซ่บคัก แค่ปลาครับ เต็มดินอยู่ เนี่ยครับหน่อโจด ฝนตกขึ้นกับปงขึ้นมาครับ ถ้าฝนบ่ตกมันก็บ่เกิดเกิดขึ้นมาอยู่ตอนมันจะเป็น เหี่ยวๆหน่อยๆจังซี้ ถ้าฝนตกมันจะหน่อใหญ่ นี่นะครับหน่อไม้โจด ผมก็บ่รู้ว่ามันแซ่บมันทั่วกันจั่งใดกับหน่อไม้แต่ว่าก็ส่ำๆกันนะครับผมว่า ถ้าคนที่นิยมขอฤดูนี้ มันมีแต่โจด ไม่โจด จะเป็นแบบนี้ครับ ตอนแหลกมาด้วยความลำบากวิธีใด ดำเบิด ดังดำเบิดแล้วหมุนเข้าไปในป่า ฝนตกแห้งครับเมื่อคืน น้ำเต็มป่าเต็มหนองเลย หนองน้ำอยู่กลางป่ายังมีครับ ตกแรงมาก นี่นะครับ ดูการกินตามฤดู ฤดูแล้งมันหน่อไม้มันบ่มี เจ้ากินหน่อเพ็ก อันผมเอิ้นโจด ก็ไปปอกไว้ที่แกง แต่ป่านี่เขาเจ้าล้อม เชือกไว้ห้ามคนเข้าเด้อครับ ไม่ไผไม่มันไผสิมาเก็บก็ได้เด้เจ้าของพื้นที่เขาเจ้า เผาไว้แล้วก็เขาเจ้าเก็บบัตร เป็นธุรกิจไปเบิดแล้วครับซุมื้อ แต่ว่าน่าเผาดอกทำลายสิ่งแวดล้อมหลายโพด แปนเบิดเลยเนี่ยเผาขึ้นมา เดี๋ยวแต่เพ็กที่ทนกว่าหมู่มันก็โป่งไหม พืชอย่างอื่นตายเบิด แต่ว่าหาปลาเพ็กยากครับ มีปลาเพ็ก เก็บโจด <laughs> นะครับเก็บโจด ให้เบิ่งบรรยากาศป่าโจด นะครับเขาเจ้า อ้อมเสือกไว้เรียบร้อยเลยเจ้าของพื้นที่ ใครสิมาเก็บต้องจ่ายเงินก่อนครับ ผมว่าซื้อกินดีกว่า ต้องมาเก็บดอก เก็บมันเสียเงินอีกอยู่ แต่ซื้อกินอยู่ตลาดเอาโลด บ่ได้ลำบากมานั่งดำพร้อม ถ้าลำมันถือแขนถือขา บะดำเบิดครับ ด่างซอเบิดถือหน้า ถ้าเจ้าบ่อนเฮ็ดเก็บเงินนี่คนสิเต็มป่าเลยครับม่วนครับ แตกแซวๆอันนี้มันเป็นธุรกิจไปแล้วคนเลยบ่ได้มาหากินธรรมชาติบ่ได้เลย มันกำลังปลงใหม่ครับฝนเขาจะตกแล้วประมาณตี 3ตี 2มันก็เลยหน่อบ่ทันได้งาม ยังกำลังปลง จักเที่ยงๆครับ มาตอนแลงเฮ้ยมาเก็บเลย อื่นเช้าก็ได้ ครับให้เบิ่งบรรยากาศแค่นี้พอครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านี่คือการหาโจดครับ มันไม่โจด น้อยใหญ่ก็ได้หลายอยู่ ครับต้นเขียวๆนี่ก็มีนะครับนี่ นะครับต้นพริก ต้นที่นอนใหญ่ครับ ใหญ่ นี่ครับ ไม่โจด อันนี้มันที่แซ่บครับ กรอบๆเนื้อได้หลาย ต่อไปครับ คอยเปิดหาพี่หาน้ำสินะครับ อยู่หากินอีสานนี่มีหลายรูปแบบครับ ได้กินได้กินเบิด บานกรอบครับหน่อไม้โจด แซ่บมากแซ่บกว่าหน่อไม้อีก เพื่อจะเห็นแต่ละนอน นี่ครับแต่ปล่อยมัน บ่เก็บมันใหญ่มันเลี้ยวขึ้นมาก็จะเป็นใบ โอ้ยหักซ้ำ หักเลย ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับผลงานฝน นี่ครับผลงานเก็บโจทย์วันนี้นะครับที่ ซ้ำเดี๋ยวไปยังกินแล้วนี่ให้หน่อยครับมาแล้วครับห่อ แต่เพื่อเห็นห่อให้เบิ่งครับ หาเบิ่งยากแล้วซุมื้อนี้ สงสัยว่าสำรวจป่าเรานี่ครับ ไปแล้ว ครับจบ แล้วก็ได้ดอกแค่ ป่าแค่ฝอยครับ เดี๋ยวไปปอก เอาไปมกได้อยู่มกนึงครับ เยี่ยม <laughs> มือนี้ใครแต่บดแดดครับเจอกันใหม่ครับผม
หน้าพู
ครับได้หลายตัวนี้
เออหลายอยู่
มาแต่ย้ำไหนครับมาจากม่วงเกาะ
อ๋อมา5 โมง 6 โมงนี่ล่ะ เมื่อวานนี่เพิ่นก็ขายใบแล้วเขาก็ถ่ายเอา ลงกรุงเทพ
เอาไปขายป่ะครับ
ไปขาย
ขายยังไงครับ
มาขาย ซื้อๆอยู่บ่
ซื้อครับ
ซื้อเลยอัน
ดับก่อนครับดับก่อนครับ
ไม่ อัน
อ่ะยิบให้เอาไอ้บาท
เอาเท่าเลย ก็คอยอันขายนะ ป้อนนะอัน ห่อละ 100 ป้อนเลย
เอา80 บาทครับ เอา80 บาทมี80 บาทครับอยู่
เออเอามาคอยเอาเถอะ
ครับ
หรือหาถุงใส่
ขอบคุณครับไปหาบ่ได้ครับงานได้ยุบๆนึงมาถ่ายทำมาซื้อ
โอ้ย มันอึด
ซื้อไปฝากแม่ครับ
อืม มันจะได้ถงเอากระยังสิ
เดี๋ยวเพิ่นเอามาครับ80 บาท โอเคครับ เก่งๆครับได้ติบเตรียมเก็บเต็มกระยังครับ
บอกก่อน